สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อ่า ช่องน้องพิงค์ น้องพิงค์เพลง Chanel นะครับ รบกวนกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หา ตัวเลขหาแนวทางมาฝาก พี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยครับ คนแรกนะครับ เลขของอาจารย์คนแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เลขของอาจารย์คนแรกก็สิเป็นของอาจารย์เต้ยครับ อาจารย์เต้ย เพิ่นให้บนล่างนะครับ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้าครับ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้า อากะแคปหน้าจอเลยนะครับเด้อ ของอาจารย์เต้ย โบพูดพร่ำทำเพลงหลายครับ เข้าเรื่องเลย มื้อนี้น่าสิมีสี่หาอาจารย์นะครับ ต่อไปครับ เลขพระธุดงค์ของอุบลนะครับเด้อ เพิ่นเข้า เข้ามาสองงวดแล้วครับ สามโต งวดนี้เพิ่นให้บน สองแปดศูนย์ สองโตบนก็สิเป็น สองแปด แปดศูนย์ สองศูนย์ นะครับ กลับไปกลับมาเอาเด้อครับพี่น้อง ทุกท่าน ข้างล่างเพิ่นก็ให้ หกสอง เก้าสอง นะครับ เลขพระธุดงค์อุบลนะครับ เพิ่นให้เข้ามาสองงวดแล้ว อ่า แคปหน้าจอเลยนะครับเด้อ อืม แคปไป ครับนี่เป็นเลขที่เพิ่นให้มานะครับ <coughs> เพิ่นเข้ามากับทุกงวดแล้วครับ เพิ่นย่างธุดงค์ไป ต่อไปนะครับ อาจารย์ชุดเด่นล่างนะครับ อันนี้อาจารย์ชุดเด่นล่างนี่เพิ่นสิให้ เด่นล่างอย่างเดียว ก็เป็นเลขที่เพิ่นเบิ่งตัวเลขเด่นๆหลายๆสำนักนะครับ มาแบ่งมาจับแล้วก็มาแบ่งให้พี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสี่สองตรงๆนะครับ งวดนี้ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเข้าบ่ มาเบิ่งกันเลยครับ อาจารย์ชุดเด่นล่างเพิ่นก็สิให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สองศูนย์ สองสาม นี่ครับว่าเบิ่งของอาจารย์นี่ก็ได้ครับ อาจารย์นี่เพิ่นให้เลขดับล่างเพิ่นเป็นงวดที่สิบแล้วนี่เพิ่นให้ตามนี้เลย <coughs> คันมีบ่คันบ่มีคันมีเราก็ตัดออกเด้อครับเด้อเพิ่นให้หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองหกหกสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกแปดเก้าเก้าแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกแปดแปดเก้าเก้านี่เป็นเลขดับล่างดับล่างเพิ่นก็คือเลขบ่บ่มาข้างล่างนะครับเอามาเทียบกับของอาจารย์นี่เบิ่งก็ได้ครับนี่ชุดเด่นล่าง ชุดอาจารย์ชุดเด่นล่างดูมาเทียบเบิ่งมีบ่คันมีก็ตัดออกนะครับแล้วก็ใส่ให้เฮาประหยัดทุนไปอีกมีแค่สี่ชุดชุดครับสี่คู่ลองเอาไปเล่นเบิ่งนะครับเด้อเอาไปหาแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับช่องน้องพิงน้องเพลง Channel บ่สนับสนุนในการอ่าเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อครับกะสนับสนุนในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลและทำบุญต่างๆนะครับอ่ะมาเบิ่งต่อไปครับเลขคุณยายนางนะครับเลขคุณยายนางนี่เพิ่นให้ตัวเดียวเพิ่นว่าผีมาบอกเพิ่นคุณยายนางเพิ่นให้ตัวเดียวเลยเพิ่นว่าผีมาบอกเพิ่นหนึ่งเจ็ดตัวเดียวนี่ครับผมหาเลขแบบนี้มาสรุปให้ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนฝูงทุกคนเพื่อที่จะได้นำไปประกอบการพิจารณานะครับในการตัดสินใจเมื่อกี้มีบ่ครับหนึ่งเจ็ดดับดับล่างบ่มีนะครับดับล่างหนึ่งเจ็ด <coughs> อ่าแคปหน้าจอเลยครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็รบกวนฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำหน่อยเด้อครับช่องเอ่อน้องพิงเพลง Channel นะครับคนก็ติดตามบ่หลายครับก็ฝากฝากในเด้อครับผมสิหาแนวทางจากหลายๆที่มาฝากพี่ฝากน้องมาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับต่อไปนะครับ เป็นเลข ตารางเลขประจำวันนะครับ เลขประจำวันอาทิตย์นะครับ งวดนี้งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับ เพิ่นก็สิให้ นี่ครับ ตารางเลขวันอาทิตย์ก็สิมี หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับนี่ หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง สี่ เก้า ลองเบิ่งเลขประจำวันอาทิตย์เบิ่ง เพิ่นสิเข้าบ่ ลองเอามาเปรียบเทียบกับหลายๆ เจ้าเบิ่งก็ได้ครับ ตั้งแต่ของอาจารย์เต้ยนี่ อาจารย์เต้ยเพิ่นก็มี สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้า ศูนย์ก็สิน้อยเนี่ยนะครับก็สิมี หนึ่งห้า สี่ห้า ของอาจารย์เต้ย บนล่างนะครับ ของเลขพระธุดงค์กับสองแปดศูนย์กับหกสองเก้าสอง แปดศูนย์ ศูนย์กับสิบ่มีเนาะศูนย์ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสองมีนะครับ สองศูนย์ หกสองเก้าสองกับสิบ่มี ลองมาเทียบเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ครับว่าเป็นจั่งใด อย่างชุดเด่นล่างเนี้ย ชุดเด่นล่างมันก็ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สองศูนย์ สองสาม มีนะครับนี่สองสาม ยายนาง ยายนางนี่เพิ่นให้หนึ่งเจ็ด ก็สิบ่มีนะครับนี่ยายนางเพิ่นให้หนึ่งเจ็ด เลขประจำวันอาทิตย์อาจสิมาตัวเดียวก็มี หรือว่าอาจสิมาสองตัวก็ได้นะครับ อ่ะ ช่องน้องพิงเพลง Chanel ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคน และขอบคุณ ผู้มีอุปการะทุกคนนะครับ ให้การติดตาม สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหา หาข้อมูลตัวเลขมาฝาก ทุกท่านนะครับ ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ